Oh, please don't go out on me. Don't go on me now. Never acted up before. Don't go on me now.
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนบัตรมวยที่รับชมรายการมวยเด็ดเซียนอู๋ ครับวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่ 25 ตุลาคม ปีพุทธศักราช 2553 วันนี้มีมวยที่วิกแอร์ราชดำเนินครับในรายการศึกเพชรทองคำของเสี่ยดำ ท้ายสุดของรายการก็จะนำมาคู่มวยพร้อมทั้งน้ำหนักมาวิพากษ์วิจารณ์พร้อมทั้งพร้อมการชกข้อมูล 5 เกจิอาจารย์ดังๆครับไทยรัฐ จาวีมาตรงแล้วก็ป่าหิงกองป่าหิงกองเข้ามาใหม่นะครับแล้วก็เซียนอูแล้วก็โอเซียนอูมาฟันธงว่าวันนี้ใครจะเป็นทีเด็ด5ดาว
ครับ
ในรายการศึกเพชรทองคำเย็นวันนี้ครับเรา แฟนมวยเมื่อวานนี้ที่รับชม รายการมวยเด็ดเซียนอูแล้วก็แฟนมวยทั่วประเทศที่ใช้บริการของเซียนอูทุกระบบ รายการเซียนอูแล้วก็เซียนอูต้องขอบคุณครับที่ใช้กันมามากเหลือเกินเมื่อวานนี้ทางช่องเจ็ดสีก็ต้องขอบคุณครับไม่ว่าสายด่วนส่วนตัวอาทิตย์ละ500 บาทเดือนละ 1,500 1,900 นาทีละ9 บาท SMS แล้วก็ ซิกนาตู้ต้องขอบคุณครับครับ วันนี้คุณท็อปเอาคู่มันมวยไทยคู่ไหนให้ดูครับ
ครับเป็นคู่ตั้งแต่ก่อนเวลาที่2แล้วครับก็ชกกันไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วครับเป็นคู่ระหว่างวราพลสอศักดินครับพบกับก้องเกียรติทอพาน49คู่นี้เขาบอกพลิกล็อกกันถึงมา 60-71 แล้วครับ
ครับช่วงนี้ปัญหาเรื่องมวยพลิกล็อกนี่เยอะจริงๆครับต้องยอมรับนะครับเป็นเรื่องที่แปลกมากเพราะว่าอย่างคู่นี้เขาบอกพลิกล็อกกันถึง
ครับ ครับ
81แล้วอย่างมูตัววันเสาร์เห็นไหม
มูตูบอกไม่มีราคาเล่นนะครับ
เขาเลิกเล่นกันแล้วจบแล้ว
เลิกเล่นกันแล้วครับขั้นต่ำนี่ก็น่าจะมีประมาณ100 รอง
ไม่มีนะร้อยหรอก
100 ครับ
เขาบอกว่าไงนะ
100 ต่อ 1
101ทำไมรู้ไหม101เนี่ยต่อ
ครับ
เกาหลังครั้งหนึ่ง ได้ไป101ถ้าคุณเสียวต้องมานั่งเกาหลังให้ผมหนึ่งครั้งนี่ขนาดนี้นะครับขาดไปแล้วไม่มีราคาแล้ว
ครับ
นะครับโอ้โหจริงๆแล้วก็ ช่วงนี้นี่เรื่องของการพลิกล็อกนี่บอกว่าเซียนอยู่รูหมูอยู่ตึกครับอุดไม่ทันแล้วครับรูตรงนี้นะครับ เรื่องเหลือเชื่อนะครับเดี๋ยวคู่นี้จะให้แฟนมวยได้ชมกันแล้วอย่างหมูตูเนี่ยผมวิจารณ์เห็นไหมผมบอกแล้วว่าหมูตูจะกลับมาแจ้งเกิด เพราะว่าชื่อเก่าเนี่ยไม่สมพงษ์กัน
ครับ
เมื่อก่อนใช้หนองบอลเล็กสิทธิ์มูตูปรากฏว่าชนะดะมาเลยน้องโบ๊ทนี่เก็บได้1.7 ล้านที่วันนั้นพูดไว้นะฮะเก็บได้ 1.7 ล้านเพราะว่าเปลี่ยนเป็นเจ้ามูตู
อืม ครับ มูตู
ไก่ย่าง5ดาวปรากฏว่าแพ้ราบคาบ
ครับ
เขาเรียกคนละชื่อไม่สมพงษ์กัน
ไม่สมพงษ์
ทำไมในเด่นในดีไปเปลี่ยนเป็นในไม่ดีแต่กลับดีขึ้นเพราะชื่อไม่สมพงษ์กันแล้วชื่อดีเลยไม่ดีแล้วเปลี่ยนชื่อในไม่ดีกลับดีขึ้นเห็นไหมต้องเปลี่ยนเพราะมูตูนี่แพ้มาตลอด
อ่า อ่าครับ
เปลี่ยนมาเป็น น้องบอลเล็กกับที่เก่า
ครับน้องบอลเล็กไก่ย่าง
ปรากฏว่า ดวงสมพงษ์จริงๆไม่น่าเชื่อขาดไปแล้วนะครับ
ครับ อ่า
ไม่มีราคาไปแล้ว เสียพงษ์ ดร.พงษ์
ครับ
เจ้าของค่ายมวยไก่ย่าง5ดาวนั่งคอห้อยแล้ว
ครับ
ชกอย่างนี้ได้ยังไงชกสู้ไม่ได้แพ้เดียวดีใจแล้วเห็นไหมนี่ครับดวงนี่กับชื่อนี่สมพงษ์กันก็เรียกว่าดวงสมพงษ์กันก็เลยพลิกล็อกเลยราคาที่เรียกว่า100
ครับ
บาทเกาหลังหนึ่งทีนะครับยังไม่มีคนลองเลยที่ดูดิ100
ครับ
บาทเกาหลังหนึ่งทีไม่มีคนลองเลยนะครับอ่ะเราไปผลการชกก่อนครับ
ก็ไปผลการชกเมื่อวานนี้ช่อง 9 นี่มีเพียงคู่เดียวครับที่มวยไทยครับก็ยุทธจักรแก้วสำลิดครับแพ้คะแนนให้กับเอ็กต้าฉัตรกนกยิมแล้วครับ
ครับหลังนั้นก็ไปที่ช่องเจ็ดสีมวยไทยเจ็ดสีช่วงเวลา 13:50 น.ครับ
ครับไป
50 นาทีครับเต็มๆครับคู่แรกนั้นเจ้าซันลูกเหนือปัตตภีครับกับลูกลาวีชาตรีธรรมทองคู่นี้มาพลิกล็อกกัน
ครับ
เรียกว่า ลูกลาวีขึ้นมาก็เสมอยก2 5-4 ยก3ไป 3-2 7-4 นะครับพอหมดยก3เจ้าซันเดินเข้าหาปั้มตีเสียงกองเสียงเชียร์เฮฮา ดังเหลือเกินครับช่องเจ็ดสีเพราะว่าเจ้าซันเนี่ย พ่อเขาคือเจ้าเหนือปัตตภีศิษย์ขุนเดิมนั่นเอง
ครับ
ซึ่งเป็นพื้นที่ของเจ้าซันเขาเรียกเจ้าบ้านก็ปลดว่ายก3นี่ทั้งเฮทั้งเชียร์เจ้าซันตีได้จ่าแจ้งทั้งหมัดชุดนั้นชุดใหญ่เขาเรียก ใส่สูตรหรือเปล่าแต่ไม่ได้นับนะ
ครับใส่สูตรด้วยไม่ได้นับครับ
พอขึ้นยก4ปั๊บเป็นต่อ7-4เจ้าซันยก5ก็ 5-1 ยก5ก็ชนะขาดไปนะครับมาคู่ที่2เก่งสยามสจมนตรีครับผมวิจารณ์ไว้ว่า
ครับ
มวยตัวนี้นี่น่ารักที่สุดสูงยาวฝีมือมวยครบเครื่องเข่าในใช้ได้เมื่อวานเป็นจริงอย่างที่ว่าครับเก่งสยามสจมนตรีครับ ใช้ม้วนเดียวครับเอาชนะพรสวรรค์ขอนไม้บาวีไปแบบม้วนเดียวขาด แล้วก็ขุนทรัพย์สุวิทย์ยิม นะครับก็มาชนะมาประลองตะวันแดงขอนแก่นพลิกล็อกเล็กน้อยไม่มากยกเพชรเพชรเกษมครับ ทวงความเป็นเจ้าปูนเสือ
ครับ
เพราะว่าเคยเป็นแชมป์ปูนเสือกลับมาทวงความยิ่งใหญ่เพราะหลังจากเป็นแชมป์ปูนเสือแล้วแกก็แพ้ติดต่อกันมาหลายไฟ ช่วงนี้แกกลับมาโด่งดังครับติดต่อกันมาหลายไฟเหมือนกันเอาชนะก้องฟ้าวอวิตรนนท์ไปแบบ สดสวยเลยครับม้วนเดียวจบเหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่าหยกเพชรเพชรเกษมน่าจับตาว่าจะเป็นมวยที่โด่งดังในอนาคตต่อไปเพราะว่าอยู่ในทีมงานสร้างของคุณชุนเกียรติเพชรด้วยนะครับก็ต้องติดตามชมกันเมื่อวานปรากฏว่ามวยพลิกล็อก
ครับ
ของช่องเจ็ดสีนี่ เล็กๆน้อยๆครับไม่มากครับนิดเดียวแล้วก็แพ้กันไปนะครับอ่ะมาที่ไม่มีแล้ว
ครับ ไม่มีแล้วหมดแล้วครับ
อ่ะหมดแล้วเมื่อวานนี้ทำไม
ก็ ที่ราชดำเนินไม่ทำการแข่งขันนะครับมีการชกแต่ว่าไม่มีการถ่ายทอด
มีการชก ไม่มีการถ่ายทอดก็เลยไม่ได้ผลมาให้แฟนมวย
ครับ
นะครับอ่ะรอบใบเอาใครมาดู
ครับรอบบ่ายก็เป็นคู่เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาแล้วครับเป็นคู่ระหว่างฟ้ารุ่งเรืองจิตเมืองนนท์ครับพบกับป้อมปืนเกียรติช่องเขาแล้วครับ
แม่คู่นี้ไปชกกันที่ใต้ปรากฏว่าเจ้าป้อมปืนเกียรติช่องเขา แกยิงใส่ชุดใหญ่เลยป้อมนี่พังหมด พอไปแล้วป้อมปืนแกเดินกระแทกแลกเขาเข้าไปฟ้ารุ่งเรืองนี่แกแพ้
ครับ
เจ้าป้อมปืนไปเลยที่จังหวัด ทางภาคใต้นู่น ทางเจ้าฟ้ารุ่งเรืองสงสัยครับนั่นบ้านเขา
อืม
วันนี้มาชกบ้านกลางบ้างกรุงเทพบ้านกลางไม่ใช่ปทุมนะ
ครับ ไม่ใช่ปทุมครับ
บ้านกลางปทุมไม่ใช่บ้านกลางคือกรุงเทพลุมพินีปรากฏว่าเจ้าป้อมปืนนี่ก็ยิงใส่ซะ ถล่มใส่ซะเจ้าฟ้ารุ่งเรืองนี่แพ้ขาดไปมือเดียวจบมาดูว่าจบขนาดไหนตอนช่วงบ่ายๆปะหินกองครับจะนำมาให้แฟนมวยได้ชมกันช่วงนี้ไป
ชมคู่ระหว่างวราพลสอศักดินครับพบกับก้องเกียรติทอพาน49ครับ
มุ่งมั่นประณีตทุกขั้นตอนผลิตวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากล
ผมเน้นความทนทานด้วยงานฝีมือที่ทั่วโลกยอมรับ
นี่คือวินดี้สปอร์ตอุปกรณ์มวยมาตรฐานระดับสากลวินดี้
ย้อนกลับไปในศึกเกียรติเพชรครับเมื่อวันอังคารที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ฝ่ายแดงวราพลสอศักดินครับ ส่วนฝั่งน้ำเงินก็คือก้องเกียรติทอพาน49ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ทำให้มาเขาบอกเซียนบนล็อกนี่แทบจะเป็นลมครับ
ไม่ฮะเสื้อ คุณป๋าบอกโอ้โห ฝนตกในเสื้ออีกแล้ว
ครับตกหนักด้วยเขาบอกรอบนี้
ครับตกหนักเหลือเกิน พอดีวันนั้นฝนฟ้าไม่ตก
ครับ
เพราะว่า
บอก
หลังจากการกินเจแล้วออกพรรษาแล้วฝนฟ้าก็ทำท่าจะ หยุดครับ
ครับ
แต่คู่นี้นี่ก่อนหยุดนี่แกทำให้เสื้อเปียกอีกเหมือนกัน
ครับ
ฝนตกเสื้อเปียกแต่มวยชกแล้วออกมานี่เสื้อนี่ท่วมไปเลยเปียกเหมือนกัน
เขาบอก ครับ อั้นมานานครับอั้นมานานแล้วมาตกในเสื้อแทน
ฝนตกในเสื้อ ฝนตกในเสื้อ ก็ดูนะฮะช่วยกันดูนะฮะเพราะคู่นี้จริงๆผมบอกว่าผมดูไม่ทันครับเข้าไปถึงก็บอกว่าโอ้โหฝนตกในเสื้อเซียนอูมาเซียนอูมาอยู่ไหนมาถามว่าทำไมเซียนอูเกือบเฮงแล้วทำไม
ครับ
เกือบเฮงแล้วก็ว่าเฮงเกือบเฮงแล้วอ้าวแล้วทำไมไม่เฮงเหรอตอนนี้ก็เฮงอยู่แล้วเพราะว่ามาช้า
ครับ
ดีกว่าไม่มาถ้ามาเร็วเซียนอูก็โดนแล้ว61 81นี่เซียนอูก็คงจะต้องมุดไปอยู่รูหน้า คู่นี้นะครับจับตาดูให้ดีนะ ฝ่ายแดงนั่นก็คือเจ้าวราพลสอศักดิ์นารินครับฝ่ายน้ำเงินก้องเกียรติทอพาน49 คุณท็อปดูอยู่ป่ะไม่ดูจะถ่ายมาได้ไง
ครับ ก็เป็นคุณมดครับคุณมด
อ๋อคุณพุทธไทยมา
ทดลองถ่ายครับผม กรรมการผู้ห้ามบนวีครับกรรมการสุภาพบุญรอดครับ
นี่ ฝ่ายช่างของเซียนอูเหมือนกันช่างเทคนิคเหมือนกัน คุณท็อปคุณมดคุณเน่งเนี่ยฝ่ายเทคนิคทั้งนั้นดูดิฮะ เทคนิคแกดีไหมฮะดูดิฮะ แต่ภาพไม่ให้ดู
ครับ
แต่ก็นิ่งดีเหมือนกันนะ คู่นี้พลิกกันแบบมหาศาลครับนี่ตากล้องลองของนะฮะลอง
ครับ
ดูภาพวันชกว่าเป็นยังไง ตอนนี้ ตำรวจต้องติดตามไปกับเซียนอูนะฮะตอนนี้ก็มีฝ่ายช่างเทคนิคเข้ามาร่วม2 คน แล้วก็จะมี กล้องใหม่กล้องหนึ่งขึ้นมาเป็น3 กล้องแล้วตอนนี้ ก็จะนำภาพใสๆสดๆมาให้แฟนได้ชมกัน ครับ
อย่าลืมทุกวันศุกร์ด้วยนะครับคุณมดนี่ก็จะนำข่าว
วันพฤหัส
เอาพฤหัสนะครับก็คุณมดจะนำข่าวของมวยไทยหรือว่ามวยเควันที่ชกอยู่ต่างประเทศละครับมาให้ชมนำภาพมันๆมาให้ชมกันละครับแต่ทุกวันพฤหัสละครับ
ครับก็ต้องติดตามนะครับ วันพฤหัสนี้ที่จะถึงนี่ เจ้าวราพลไฟแดงนะครับเป็นมวยขวา ทางฝ่ายก้องเกียรติทอพาน49ก็มวยขวาเหมือนกัน ขวาเตะเข่าแทงอาวุธเหมือนกันนะครับ แต่การชกนี่ไม่เหมือนกัน ครับดูการคล่องตัวการทำงาน ของอาวุธฝ่ายแดงดูจะได้เปรียบนะฮะชื่อชั้นการผ่านมือก็ได้เปรียบด้วย เสียบเขาเข้าไป เจ้าก้องเกียรติตีโต้ตอบ ต้องช่วยกันดูนะฮะ มา เจ้าก้องเกียรตินี่ เทเจ้าวราพลสอสักกลินลงไปอยู่ข้างล่าง หมดยกครับ คู่นี้เป็นคู่ปัญหาแล้วครับซึ่ง ก่อนเวลาคู่สองใช่ไหมคุณท็อป
ครับ